เราเดินใหม่นะครับ ต่อเดินต่อนะครับ เดินต่อ แดดร้อน เดินกลับบ้านแล้วครับ เดินกลับบ้านแล้ว ไม่ไหวหิวข้าวแล้ว ขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆมากเด้อ ที่เข้ามารับชมเด้อ ไหนน้อทางกลับน้อ มาทางนี้มาทางนี้ ดูทางที่จะไปนะครับ สิไปท่อสิไปต่อหรือสิพ่อซัมนี่ เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว หิวน้ำแล้วหิวน้ำแล้ว หิวน้ำแล้วค่อยๆเดินนะครับ นี่เป็นหน้า นี่เป็นหน้า เมื่อยแล้ว โอ้ยร้อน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  ออกกำลังกาย นี่เดิน นี่ตรงนี้มีมีบ่อน้ำด้วยนะครับตรงนี้มีบ่อน้ำด้วยเนี่ย สัตว์เขาจะลงมากินนะครับพวกเป็นนก พวกเป็นจำพวกนกเขาจะลงมากินตอนเย็นๆนะครับเนี่ย สัตว์ป่าเขาก็จะอาศัยกินน้ำอย่างนี้แหละครับ ตามบ่อหินธรรมชาติเนี่ย ก็จะมากินอย่างนี้แหละ เนี่ยน้ำ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ยังเหลือโอ้ตรงนี้สวยงามมากเลยบ่อตรงนี้นี่สวยงามมากเลยถึงบ่อเนี้ย สวยงามมากเลยหินสวยงามครับหินสวยงาม หินสวยงาม น้ำยังมีหลงเหลืออยู่นะครับพอให้ได้สัตว์ป่ากินนะครับ เนี่ย พวกนกอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนเย็นๆเขาก็ลงมาหากินน้ำเองนะครับเขารู้ว่าตรงไหนมันมีน้ำไม่มีน้ำเขาก็จะรู้เอง ต้นไม้ขึ้นตามธรรมชาติ ก็สวยงามมากครับ ไม่มีแมลงมากัดกิน นี่น้ำตรงนี้ก็ยังพอมีนะเยอะเยอะนะครับเนี่ย น้ำตรงนี้ก็พอมีอยู่ ไหนดูบ่อนี้สิมีไหม ตรงนี้มีนิดหนึ่งครับตรงนี้มีนิดหนึ่ง ถ้าจะให้มีเยอะๆก็นี่ไงบ่อนี่ไงครับ นี่ไงบ่อนี้เต็มเลยเนี่ย บ่อนั้นก็เต็มเลยเนี่ย นี่ ทั้งปีทั้งชาติเขาก็จะจะอยู่อย่างนี้แหละครับนี่เขาไม่แห้งไปไหน ทั้งปีทั้งชาติเขาก็จะอยู่อย่างนี้ของเขา เวลานั้น ตอนเย็นๆนกนก ก็ลงมากินเองเขา เขารู้ที่เขาเคยกินเขาก็มากิน นี่โขดหินตรงนี้น่านั่งมากเลยเนี่ย น่านั่งเล่นมากเลยโขดหินตรงนี้ น่านั่งมากเลยเล่นมากเลยเนี่ย ดูพลานหินตรงนี้โน่ธรรมชาติ บรรยากาศเย็นดีครับต้นไม้โอ้โหธรรมชาติมากเลย ดูนะจะถ่ายให้ดู ธรรมชาติมากเลย นี่ไง โอ้ยเอาเสือมาปูนอนเนาะ นี่ เอาเสือมาปูนอน คงสบายน่าดู เดินทางก็จะ ถึงบ้านเฮ้ยไม่ใช่ถึงบ้านถึงจะถึงรถแล้ว รถผมจอดอยู่โน่นเห็นมอเตอร์ไซค์ไหมครับจอดอยู่โน่นมอเตอร์ไซค์ผม บรรยากาศ วันนี้เที่ยวมามาเที่ยวเที่ยวแก่งแก่งสูงนะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำด้วยเนี่ยตรงนี้ก็มีน้ำด้วยเนี่ย มีเขียดน้อยๆด้วยนะมีเขียดน้อยๆด้วยเห็นไหมครับ มีเขียดน้อยๆด้วย นี่พลานตรงนี้พลานหินตรงนี้โอ้บรรยากาศดีมากเลยเนี่ย เนี่ย ตรงนี้โอ้ยเป็นโซฟาได้เลยสองชั้นด้วยนะครับเนี่ย นี่ชั้นหนึ่งนะครับนี่ชั้นหนึ่ง นี่ชั้นหนึ่ง นั่นชั้นหนึ่งโหย ดีมากเลยด้วยนะจะถ่ายจะ จะจะเรียงลำดับให้ดูนี่ชั้นบน นี่ชั้นล่าง นี่ชั้นพลานโอ้นั่งเป็นในหลายๆร้อยคนเลยครับเนี่ย นั่งเป็นหลายๆร้อยคนเนี่ยตรงนี้ เอาเสื่อมาปูนั่งพิงนอนนอนก็ได้นะครับเนี่ยนอนพิงก็ได้เลยโอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ธรรมธรรมชาติสร้างมาเนี่ยดีมากเลย จะพาดูเดินไปดูอีกนิดหนึ่งนะครับ พาไปดูอีกนิดหนึ่ง ตรงนี้ก็มีน้ำนะครับน้ำยังเหลือหลงเหลืออยู่นะครับ นี่จะเขาจะอยู่อย่างนี้ตลอดปีนะครับน้ำเนี่ยเขาจะอยู่อย่างนี้ตลอดปีเลยนะเนี่ย ไม่แห้งไปไหนนะครับ นี่โขดหินสวยงามมากเลย โขดหินสวยงามมากเลยโอเคนะครับ คลิปนี้รัตน์คนฟากชีเขาขอกลับบ้านก่อนนะครับ หิวข้าวหิวน้ำแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดข้ามโฆษณานะครับ พอ มีค่าเน็ตค่าอะไรบ้างต่อมีอะไรค่าน้ำมันรถด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวนะครับจะถ่ายให้ดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับนี่คือแก่งหินนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ